ทุกคนเห็นแว่นตานี้ไหมคะ บอกเลยว่าน่ารักมาก เป็นแว่นสายตาจากร้าน Monde ที่น้ำฝนเพิ่งไปตัดมาสดๆร้อนๆ แว่นน่ารักสี rose gold เกาหลีเกาใจสุดๆ น้ำฝนไปตัดมาเมื่อวันก่อนที่ร้านแว่นตามองเด้ สาขา ปตท. เดอะดิว แจ้งวัฒนะ จริงๆ แล้วเขามีอีกหลายสาขาเลยนะ น้ำฝนเลือกมาตัดแว่นสายตาที่ร้าน Monde เพราะที่นี่มีผู้เชี่ยวชาญช่วยวัดสายตาให้เราแบบละเอียดมาก มี OD วิดีโอคอล พี่ๆ ให้คำแนะนำดีมากๆ ปัญหาสายตาต่างๆ ปรึกษาได้หมดเลย พอวัดเสร็จเรียบร้อย มีพี่ๆ คอยมาให้คำแนะนำในการเลือกแว่นให้เหมาะสมกับใบหน้าและค่าสายตาของเราด้วย เลิศมาก มีกรอบแว่นให้เลือกหลากหลายแบรนด์เลย น่ารักทั้งนั้นเลย แว่นตาคุณภาพดีไม่ก๊องแก๊ง ที่สำคัญราคาไม่แรงเลย แถมยังมีแว่นกันแดดคอนแทคเลนส์ด้วย ครบทุกอย่างจริงๆ พี่ๆ Monde น่ารักมาก ตั้งใจบริการสุดๆ แถมที่ Monde ยังมี B-Wax Volunteer ที่สามารถเข้ามาปรับดัดแว่นและเลนส์จนกว่าจะใส่สบายตา ล้างแว่นบริการฟรีนะคะทุกคน สามารถเข้ามาใช้บริการได้ทุกสาขาของ Monde ได้เลย Let's go มาตัดแว่นกัน